ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มคนนะคะที่ก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนั่นก็คือสมาชิกศิลปาชีพค่ะโดยได้บอกนะคะว่าพระองค์ท่านได้พระราชทานอาชีพทอผ้าหลังจากนี้ยืนยันว่าจะตั้งใจสานต่อนะคะจะทำต่อไปจนกว่าจะทำไม่ไหวค่ะ ที่อาคารทอผ้าสมาชิกศิลปาชีพนะคะที่วัดน้ำเต้าตำบลน้ำเต้าอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้ค่ะสมาชิกไปร่วมกันประดับผ้าเป็นผ้าขาวดำนะคะหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งตั้งอยู่ภายในอาคารทอผ้าบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าเลยค่ะจากการที่ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับสมาชิกกลุ่มทอผ้านี้บอกเลยนะคะว่าอาคารทอผ้าแห่งนี้ค่ะสร้างหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมราษฎรที่ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมหลายพื้นที่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงทรงทราบว่าอำเภอมหาราชประสบปัญหาน้ำท่วมมากกว่าทุกอำเภอในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งเป็นกลุ่มทอผ้าค่ะเพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับราษฎรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ นางพยับบุญเหลืออายุ หกสิบหก ปีซึ่งเป็นประธานสมาชิกของวัดน้ำเต้าบอกว่าตอนนี้นะคะได้มีการหลังจากทราบข่าวการที่พระองค์ท่านสวรรคตรู้สึกเสียใจมากเพราะอาชีพทอผ้าเป็นอาชีพที่ทำมานาน สี่สิบเก้า ปีเกิดจากพระองค์ท่านหลังจากนี้ยืนยันจะทอผ้าต่อไปจนกว่าร่างกายจะทอไม่ไหว
เสียใจอยู่ ก็เหมือนว่าไม่มีท่านแล้ว
คืออาชีพหลักๆเราก็ได้จากพระองค์ท่าน
ได้จากนี่เลยป้าไม่เคยไปทางไหนเลย ป้าตามมาตลอด
ตลอดระยะเวลากี่ปีมาแล้วครับที่เราได้สัมผัสได้ทำงาน
ตั้งแต่สิบเก้าอะป้าไม่เคยไปไหนเลยแล้วแล้วเนี่ยพอต่อหกสิบแปดแล้วอะ ป้าก็คิดว่าป้าก็ไม่ไปไหนแล้วนะก็ทำอย่างเงี้ยจนกว่าป้าจะทำไม่ไหวอะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ